เอาล่ะครับผมก็ขอกราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้ อยู่กับผม Tagoling เช่นเคยแล้วก็ วันนี้เรามาแปลกหน่อยนะครับผมก็คือเรามากันในเกม Contraband Police นั่นเอง ซึ่งในเกมนี้นะครับผมก็คือเกี่ยวกับการที่เราจะต้องมาเป็นตำรวจชายแดนนะครับผมในดินแดน อาคาริสตันนะครับผมซึ่ง ถ้าเกิดว่ามันแหลกไปหน่อยผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า คอมผมค่อนข้างกากนะเพราะฉะนั้น ผมขออนุญาตปรับแต่งอะไรแป๊บนึงซึ่งถ้าเกิดว่ามันแหลกไปหน่อยหรือว่ามันทำให้ผู้ชมเวียนหัวก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมเพราะว่า คอมผมไม่ได้แรงอะไรขนาดนั้นนะกราฟิกมันก็ไม่ได้มีให้ปรับมากมายนะครับผมซึ่งอย่างแรกเลยก็คือเราจะต้องไปที่ออฟฟิศและหยิบแฟ้มเอกสาร ไหนดูซิ เปิดโฟลเดอร์กดแท็บ ปึ๊บ ตรวจสอบเอกสารชื่อนามสกุลวันหมดอายุ หมายเลขหนังสือเดินทางแล้วก็รูปถ่าย ชื่อนามสกุล เอาละ เริ่มกันเลยดึงคันโยกเพื่อให้คนขับคนแรกเข้ามาในเขตควบคุมชายแดน ฮะ มาเลยครับผมวันนี้ผมทำงานวันแรกฮะเข้ามากันได้เลย ผมอาจจะทำอะไรติดๆขัดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าผมมาทำงานวันแรกนะต้องขออภัยจริงๆเอกสารเดินทางด้วยฮะ เราสำหรับการติดตั้งครั้งแรกต้องเก็บตรวจเอกสาร โอ้ผู้บัญชาการนี่น่ารำคาญมาก ริวซบชาร์ก ซับชาร์กริวซับชาร์ก จะกดจะถูกไหม ไหนดูซิ ไม่ตรงกันกับผู้ไม่ถูกต้อง อ่ะโอเค เข้าใจผมเข้าใจเกมละ U 5 L U 5 L 782หมดวันที่18อันนี้ใช้ได้ถึง วันที่4อ้าวไม่ตรงซะแล้ว อ่ะ โอเค นี่นามสกุล วันหมดอายุไม่ถูกต้องนะฮะส่วนเลขหนังสือเดินทางเนี่ยก็ ถูกต้องแจ่มแจ้งเรียบร้อย อันนี้ตรงกัน แต่นี่นะครับผมไม่ถูกต้อง ไม่ถูกต้อง วันหมดอายุไม่ถูกต้องนะครับผมซึ่งรูปถ่าย ผมขอดูหน้าตาของคุณหน่อย หน้าตาไม่เหมือนกันเลยนะ แต่ ให้ผ่านก็ได้ ผมให้ผ่านเฮ้ย ไม่ให้ผ่านดิ
Отлично!
มัน <laughs> เอ้ย ขออภัยด้วยนะพอดีว่าผมมาทำงานวันแรกนะ ผมก็เลยเบลอๆหน่อย จริงๆเล่นหนังสือเดินทาง
Nietap, ajajaj, eto nu obratca. A tajno naszego sajadziciela aż kontrolu.
มัน วันหมดอายุไม่ตรงกัน เราไม่ควรให้มันผ่านไป โอ้ เงินลบ100เลยวันแรก เรียบร้อย อ๋อไอแหลก ขออภัยท่านผู้ชมจริงๆนะฮะ ถ้าเกิดว่าปวดตากัน
Sajadziciel nietap akarski arotnik.
มาแล้ว
Siem
ขอเอกสารด้วยฮะ โอ้ย ผู้บัญชาการน่ารำคาญ อิบอายเลย
Slużny sajadziciela acz wracho nażyk.
ชื่อ ตรงกัน หมายเลขหนังสือเดินทาง ตรงกัน ได้ถึงวันที่ 25 ไม่ตรงกันแฮะ เหตุผลในการเข้ามาคือการเยี่ยมชมนะครับผม ซึ่งมาจากราชอาณาจักร AK โอเค ซึ่ง อันนี้ใช้ได้ถึงวันที่ 25 อันนี้ถึง 24 นะครับผม ก็คือหมดอายุไปแล้ว หรือเปล่า แป๊บนึงนะ อยากเข้าเมือง หมดอายุ ไปยังไม่หมดนะครับผม เราควรให้เขาเข้าไปดีไหม อันนี้ก็ตรงกันนะ ใช่ อันนี้มันก็ตรงกันนะ ไม่รู้อะ แต่ว่าเราให้ไปแล้วกัน เพราะว่ามันยังไม่หมดอายุเนาะ ซึ่งเรื่องรูปถ่าย ทำไมหนวดไม่ตรงกันเพื่อน หนวดนี่คนละอย่างกันเลยนะ จะไปทำหนวดใหม่มาเลย หมวกนี่ก็ตรงแว่นก็ตรงแต่หมวก แต่ว่าหนวดไม่ตรงกัน เพราะฉะนั้น ฉันขออนุญาต ไม่อนุมัติให้คุณเข้าไป
Вачо Тайнара.
วันอะไรกันนี่ วันนี้วันเสาร์เพื่อน วันนี้วันเสาร์ที่ 16 พฤษภา พฤษภาพ่อกรกฎาคม คนต่อไป เชิญเข้ามาเลยฮะ ถูกไหม ถูก please เยี่ยม ได้ 80 แต่ลบ 20 เหมือนเดิม อ๋อแหลกจังเลย สวัสดีครับ ขอเอกสารด้วยฮะ ไง
Ilio, Otsabik Sarashta?
จำเป็นจริงๆเหรอ จำเป็นดิพวก ไม่ได้เอกสารแล้วฉันจะตรวจแกยังไงล่ะ ตรงกัน เลขอันนี้ตรงกันปะ ตรงกัน ใช้ได้ถึงวันที่ 23 มันหมด อายุคือ 30 สิงหา แป๊บนึงผมคิด อันนี้คือไม่ตรงกันอยู่แล้วที่ผมที่เข้ามาคืองาน ขออนุญาตดูหน้าตาครับเพื่อน อ๋อหน้าตาก็ตรงกันดีนี่ เอกสารยังไม่หมดอายุ
Alara, chlo.
ไปก่อนเรื่องของคุณครับพี่ คนนี้โคตรหยาบคาย ผมอาจจะพูดติดๆขัดๆนิดนึงนะครับผมไม่ได้คิดอะไรออกผมไม่ได้คิดคำพูดอะไรกันเลย คนต่อไปเลยครับพี่ นี่คืออะไร ในแผนนี้คุณสามารถตรวจสอบความผิดพลาดในเอกสารคนขับคุณ คนขับล่าสุดหากเขาเป็นผู้ลักลอบขนสินค้าเข้ามาคุณ ตรวจสอบว่าเขาซ่อน โอเค ขออภัยด้วยครับพอดีว่าผมเป็นคนที่ อ่านภาษาไทยค่อนข้างช้าเลยแหละ คนสุดท้ายของวันนี้ ขอเอกสวัสดีครับ
Atajcie.
เดี๋ยว นะ ผมเปิดประตูมันได้ด้วยเหรอ ผมเปิดประตูนางได้ด้วยเหรอเนี่ย ผมว่านางน่าจะหัวร้อนจะจัดเลยแหละผมพอดีกว่า ขอเอกสารด้วยครับ
Iliot Sabik Saraszta?
สิ่งนี้เป็นจริงๆเหรอจำเป็นสิ ใครบอกไม่จำเป็นกันล่ะผมขออนุญาต อ่ะไม่มีเสียงเพลงแล้วมีสมาธิพูดขึ้นเยอะเลย อ้าว แค่ชื่อก็ไม่ตรงกันแล้ว ราบิฟ ราบิฟวาฮิบ นี่ก็ไม่ตรงกันอีกอ้าว อันนี้ นี่ ไปถึงวันที่หมด ยังไม่หมดอายุโอเคโอเค ไม่สิ นี่มันหมดอายุไปแล้วนี่หว่า แต่ว่ายังไงซะเราก็ไม่ให้ผ่านอยู่ดี ไหนขออนุญาตดูรูปถ่าย ตรงกัน แต่ว่ายังไงซะผมก็ไม่ให้คุณเข้าไปอยู่ดีตั้งแต่ที่คุณชื่อไม่ตรงกันแล้ว
Oszipka!
คุณกำลังผิดพลาดครั้งใหญ่เรื่องของคุณครับพี่ ผมทำถูกต้องแล้วพี่ เดี๋ยวผมแกล้งเปิดประตูมาเล่นได้ไหม อ่ะ เรียบร้อยไปเลยพวก เอาแล้วปิด รถมันไฮเทคว่ะ
Waliszu!
วันนี้คุณทำได้ดีทีเดียวเลยสหาย ตอนนี้คุณสามารถไปพักที่อพาร์ตเมนต์ของคุณและพักผ่อนได้ ไอ้นี่นะอพาร์ตเมนต์ มองยังไงไอ้นี่มันก็รถบ้านชัดๆ และนี่คืออะไรเอ่ย อ๋ออยู่นี่อยู่นี่ เปิดเผยการร่วมมือด้วยกัน นิโคล่า ริช โรชนิคอฟ ผู้บัญชาการตำรวจชายแดนในอาคาริสตาถูกตั้งกล่าวหาว่าร่วมมือกับแก๊งลักลอบขนสินค้าและถูกตัดสินจำคุกเป็นเวลา 10 ปี และทำงานหนัก สำนักงานอัยการได้เปิดการสอบสวนการทุจริตของตำรวจการสอบสวนของอีก 6 คนที่เชื่อมโยงกับ โรชนิคอฟกำลังดำเนินอยู่ และนี่คืออะไร รัฐบาลแจกอพาร์ตเมนต์ อ๋อ นี่ข่าวโง่ๆอย่างเดียว ไป This is the apartment indeed และนี่คือเตียงกูเหรอเพื่อน นอน เอาจริงๆนะ ภาพสวยนะเกมนี้ ตรวจสอบไม่ถูกต้อง1บำรุงรักษาทรัพย์สิน3อ้าว เงินเดือนพนักงาน3ลดไป75ยอดวันนี้45 ดอลลาร์ เช้าแล้ว สวัสดีสหาย ฉันชื่อยูริปิตอฟ ฉันเป็นผู้รองผู้บัญชาการและฉันจะเป็นผู้นำการฝึกวันที่2ของคุณ โอเค เมื่อเร็วนี้เราได้สังเกตเห็นกิจกรรมเพิ่มขึ้นของผู้ลักลอบนำเข้าจากกลุ่ม โอ้ยอ่านไม่ทัน มือปฏิบัติการแล้วได้ข้อมูลที่เป็นประจำด้วย ก่อนอื่นมาดูที่บอร์ดข้อมูลกันเถอะ มันก็พูดเร็วเกิน อะไรนะ บันทึกแต่ละ รายการเป็น
Posukati всем, который pasujte opisaniu. Nembinitsa, nuracho kontrabandu a šajadić ać akaristanska. Otrikso ačnita.
มันก็พูดเร็วเกิน ใครมันจะไปอ่านทันวะเพื่อน เราสงสัยว่าคนขับที่ไม่ได้หยุดตรวจเมื่อวานจะพยายามขับเข้าพรมแดน เลขทะเบียนบางส่วน115 1 1 โอ้ย5100และนี่คืออะไร ผู้ค้าของเถื่อน ในผู้ให้ข้อมูลเราของเราในแก๊งโอเบอร์รานคอฟได้รับสินค้ามีค่าเกี่ยวกับการลงสินค้าครั้งหนึ่ง อายุคนขับ 38 5100 กับอายุคนขับ 38 ต้องจำไว้ ไหนดูซิ สวัสดีครับ สวัสดีครับคุณ ผมขอดู
Lišto ać našego estio podrywnika.
อ้าว 5100 ไม่ดิ 51 UU เออ 51 UU เองอายุ38หรือเปล่าเพื่อน ขอลงมาจากรถหน่อย โด
Kontrabanditele paznočno ich kryjówków ilio serpientny znak.
พวกเราทำเครื่องหมายงูไว้อ่ะฮะ
Luskomnie wasz służny migotnik eto azmożny.
อี อ่า
A wiepier wy posłuchacie znaków kontrabandu
เอ๊พวก แปลกๆและ นี่นาย
Arbaczniej
นายมีของเถื่อนมาอย่างนั้นเหรอ
ać rabotca. Pochwyćta
ผมไปหยิบมีดมาแป๊บ ไปหยิบมีดมาแป๊บ ผมไม่ชอบเกมนี้อย่างหนึ่งก็คือผมไม่อ่านไม่ทัน ผมเป็นคนที่อ่านค่อนข้างช้าด้วย เอามาเลย นี่แน่ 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 คืออะไรพวก อันนี้คืออะไร โคเคน
Nie tap zawdy paznaczno. Inogda estio
ไอสารเลว ของเถื่อนไม่ได้ติดป้ายกำกับบางครั้งสามารถซ่อนไว้ใต้อะไรเนี่ย
Nie tap migotnika ta jest.
กูเริ่มเกลียดมึงแล้วนะ กูเริ่มเกลียดมึงแล้วนะ ไอรองผู้บัญชาการกับผู้บัญชาการเนี่ย พูดเร็วอิบอายเลย ไหน อ้าว มีโคเคนอีก
Всем это atma.
อ้าว
Kontrabanditele estio
ว่ายังไงเพื่อน เองอายุ 38 ปีแน่ๆ ขอดูเอกสารหน่อย ขอดูเอกสาร please โอ๊ย
Eto bydlok.
ขอโทษเพื่อน กดผิด กดผิด
Dokumenty.
นี่ <laughs> เอกสารมึงไม่จำกัดเลย เพิ่งทำลายมาเมื่อกี้เอง ไหน ดูสิ วันเกิด <laughs> อะไรเนี่ย สหาลี่ สหาลี่คืออะไรวะ แต่ช่างมันเถอะ เราจับนางเข้าคุกเลยดีกว่า
Damala, damala.
จับไอเวนนั้นได้แล้ว คุณมีโคเคนคุณก็โดนจับครับบอกเลย อยู่ในนี้ไปซะไอสารเลว
Wasz magazyn. Ać wy
อันนี้คืออะไร
instrumentów, a różniki,
E
ać otrawku pradomian.
R
Dennaja, wasz ekspadryć.
เมาส์ผมอาจจะกดไม่ค่อยติดนะครับผมต้องขออภัยจริงๆ แล้วผมอาจจะพูดไม่ค่อยเป็นภาษานะฮะวันนี้ค่อนข้างเอ๋อเลย
Wygovorить z oficerem
แล้วผมก็รำคาญเสียงไอ้นี้มากด้วย ผมรำคาญเสียงไอ้รองผู้บัญชาการนี่มากด้วย อันนี้คือพลตำรวจอะไร
Ada. Arosko wariszu.
โอเค อาคีมูฟเหรอ
Liczno rodzaje
ใช่ป่าวะ ผมขออนุญาต
Wać tu?
Rozerwatu obtriny ili odcinki
มันไม่บอกชื่อให้อ่ะ
Madre złamać blaszki.
พลตำรวจ บอกแค่พลตำรวจ รำคาญเว้ย ผมรำคาญไอ้นี่มากเลย ไอ้รองผู้บัญชาการกับผู้บัญชาการเนี่ย
Pierwy madre pawrotny
เดี๋ยว ตรวจสอบสภาพรถเพิ่มเติมได้จ้ะขอบคุณมาก กูไม่รู้เลยมั้ง โอเค สวัสดีครับ คุณ รถเหลือง
Snego Dainara.
ช่วยลงมาจากรถนะฮะ สวัสดีตอนเช้าครับผม คุณ ผู้ที่จะมาในเมืองอาคาริสตัน ตอนนี้ผมแหลกฮะสักครู่ ผมขอเอกสารด้วยฮะ
Propszają od dokumenty.
เอกสารไหนตรวจสอบดูสิ ไม่ตรงกันซะแล้ว แค่ชื่อกับบัตรก็ไม่ตรงกันซะแล้ว อ้าว และอันนี้คืออะไร โกนหนวดมั้งล่ะเพื่อน คิดว่าฉันจะเชื่อหรือไงฮะ ไม่น่า ไม่น่า ไม่น่าให้เข้าไป สักครู่ ขอตรวจมึงก่อน ไหน มีของอะไรไหม
Mirnusi, nitaż posłuchać taj.
ใจเย็น ไม่มีอะไรให้หาที่นี่หรอก ใครที่พูดอย่างนี้แม่งมีหมดอะ ใครพูดอย่างนี้กูเชื่อว่ามีหมด ไหน ดูสิ มีปะ ไหน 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 ต้องมีแหละ ต้องมีแหละ เชื่อผม ข้างในมีไหม ไม่มี ไม่มีข้างใน งั้นเอาตรงนี้ก็ได้ ไหนดูสิ ในนี้มีไหม ข้างหลังก็ไม่มีเว้ย มันซุกไว้ตรงไหนของมันเนี่ย ผมว่ามันต้องซุกไว้หน้ารถแน่ๆเลย แต่ผมไม่เห็น ผมลองไปดูใหม่ดิ
Lavameno Ashmiru.
จะปล่อยฉันอยู่คนเดียว เอ็งก็อยู่กับใครเนี่ยเพื่อน มึงอยู่กับกูไอ้เพื่อน อ่าฮะ
Tamala meno talog.
นี่ออกมาเลย ห้องเครื่องอยู่ข้างใน อยู่ข้างในเหรอ ผมไม่เห็นวะ อี ไหน มีอะไรให้ตรวจสอบบ้าง
Lavameno Ashmiru.
ไหน ดูสิ นี่ไง
Tamala meno talog.
นี่ไง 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 นี่ไง
Lavameno Ashmiru.
ไม่มีจริงๆด้วย แต่ยังไงซะผมก็ไม่ปล่อยให้มันไปหรอก เพราะว่า มัน เอกสารไม่ถูกต้องอ่ะ ชื่อไม่ถูกต้อง ผมก็ไม่ปล่อยให้มันไป
Tamala.
ทำไม อย่ายุ่งดิเพื่อน
Tamala meno talog.
ทำไมคุณทำเช่นนี้ ไม่ต้องยุ่งเพื่อน ก็เองชื่อไม่ถูกต้องอ่ะ จะให้เขาทำยังไงอ่ะ แต่ขอโทษเรื่องข้างหน้ารถด้วยเพื่อน แล้วก็ไว้เจอกัน บ๊ายบาย แล้วก็อย่าลืม ปิดประตูด้านหลังด้วย มันไม่ปิดจริงๆฮะ นี่ คนต่อไป สวัสดีครับ คุณ
Szolek.
สวัสดีครับผม คุณผู้มาใหม่ ขอเอกสารหน่อยฮะ
Ilio Sabik Saraszta?
ไอ้นี่ก็ถามจังเลย สิ่งนี้จำเป็นจริงๆเหรอ จำเป็นดิพวก คามาลอฟ อันนี้ตรงกัน วันหมดอายุ หมดอายุ 19 เมษาจะหมดอายุแล้วนี่เพื่อน อันนี้คือ ใช้ได้ถึงวันที่ 23 วันเกิดคืออันนี้ อย่างแรกก็คือเรื่องหนังสือเดินทางถูกต้อง วันหมดอายุ อันนี้ก็จะหมดอายุแล้วนะ อย่าลืมไปทำด้วย ชื่อก็ถูกต้อง รูปถ่าย หน้าตาก็ถูกต้อง นางทำทุกอย่างเรียบร้อย แต่ว่า จะลงมาจากรถฮะ ผมต้องการทำบางอย่างกับรถคุณ แน่นอน รถคุณไม่เป็นไรหรอก แค่อาจจะมีรอยบุบนิดๆหน่อยๆ เอาจริงๆไม่นิดหรอกนะคุณ ผมจะลองหาให้ทั่วรถก่อน เพราะฉะนั้น ตัดไปตอนที่ผมหาให้ทั่วรถเลยแล้วกันนะ จะทำให้ที่นั่งของฉันสกปรก ไอเวนนี่ อย่าโดนจ้วงไหม ไม่กล้าจ้วงเองเพราะว่ากลัวจะต้องเล่นใหม่เนี่ย ไป มันผ่านไปมึงอะ ไปไม่เจออะไร ผมไม่เจออะไรเลยอะ ไปก่อน เจอกัน เปิดประตูให้ด้วยมีมารยาท แล้วมันขับ มันสตาร์ทรถยังไงว่าไม่จับพวงมาลัยอ่ะ อ้าว รายการที่ถูกต้อง คนต่อไป คนสุดท้ายของวันนี้ เข้ามาเลยครับ รีบๆขับด้วย คือ คนเมื่อกี้หยาบคายจัดเลย ไงสวัสดีครับ ลงมาจากรถด้วยครับ เยี่ยมเลยเยี่ยม อะไร อะไร เยี่ยมเลยเยี่ยม อยากโดนเหมือนคนนั้นเหรอ หรือเจ้าวันนี้ ไหน ขอเอกสารหนะครับ
Akravrotai.
รับไป แต่ผมต้องการมันคืน กูให้มึงคืนอยู่แล้วเพื่อน บล็อกอะไรสักอย่าง แล้วก็ ถูกต้อง นี้ตรงกัน 15 ธันวา ปี 1981 นี้คือ อันนี้คืออะไรเนี่ย ใช้ได้ถึงวันที่ 18 มิถุนา 1981 อ่าฮะ 18 มิถุนา บามีนา เมษา พฤษภา อ่ะ โอเค ก็ยังไม่หมดอายุนะ ก็ทุกอย่างตรงกันหมด นะพวก เรียบร้อยดี ก็ ผ่าน ไป อนุมัติ
Alara, chlo.
ไปก่อน ทำไมมึงต้องทำหน้าตาอย่างนั้นด้วยเพื่อน อยากโดนจ้วงไหม ไฟ UV ใส่หน้ามาแล้วเนี่ย โอ้ ผมแหลกมากเลย ขออภัยผู้ชมจริงๆฮะ โอ้ please please คืออะไรอ่ะ อ๋อ ผมลืมตรวจสอบรถนาง อ๋อ ลบไปเลยครับผม 200 ฮะ ไม่เป็นไร เดี๋ยวพรุ่งนี้ผมก็ได้เงินอีก หวังว่าจะได้อะนะ นอน แต่ไปตอนนี้ผมนอนถึงพรุ่งนี้เลยแล้วกัน เอาละครับผม แล้วก็วันต่อมา คือเราจะต้องเอานักโทษเนี่ยไปส่งที่ ชายแดนเนาะ ก็คือ ยังไงอะ จึ๊บ อ่ะ ใครเปิดเพลง ตอนแรกใครเปิดเพลงวะ แต่ว่าเรามีภารกิจข้างหลัง คือผมเล่นไม่เป็นด้วยซ้ำนะ โอเค เสร็จแล้วก็ไป ขับรถกันดีกว่า โอเค ฮะ ครับ เริ่มไปตรงไหน แคมป์แรงงาน ซึ่งตอนนี้เราอยู่เขตชายแดนนะครับผม เราก็ต้อง ขับไป เลี้ยวขวา แล้วก็ขับตามเส้นทางไป อ่ะ โอเค รับทราบ สตาร์ทรถเลย ไปกันเลย กลับมานะครับผม เลี้ยวขวาตรงนี้ เฮ้ย ขับรถดูมาตามมาตาเรือหน่อยสิ เฮ้ย พวกนี้นี่ จับปรับให้หมดเลย ตามเส้นทาง โอ้ย ขอโทษนะ มันแหลกมากเลย ผมต้อง โอ้ย มาแล้ว แคมป์แรงงาน ขับรถค่อนข้าง ผมขับรถไม่แข็งเท่าไหร่นะ ในเกมนี้ นี่ไง บอกแล้วขับรถไม่แข็ง แล้วก็มาจอดตรงนี้เลย จึ๊บ ดับเครื่องก่อน ว่าไงพวก สวัสดีครับ ย้ายนักโทษแล้วเรียบร้อยได้เงินมา100ทำไมเงินผมเป็นศูนย์น่ะตอนแรก เดี๋ยวนะ เราต้องกลับไปที่เดิมใช่ปะ โอ้โหโคตรไกล ตัดไปตอนที่เราไปถึงเลยดีกว่า เอาละ ฐานตำรวจถึงแล้ว แล้วนี่ก็จะเป็นที่สุดท้ายก่อนที่จะปิดคลิปของเรานะครับผม เจ้าหน้าที่นะโบคอฟ กูรำคาญมึงมากเลยเพื่อนไอคนที่พูดอยู่หลังไมค์กูเนี่ย สวัสดีนะโบคอฟ นี่เรียบร้อยได้84ไป เราจบคลิปกันเพียงเท่านี้ดีกว่า เพราะว่าผมค่อนข้างจะแพนิคกับการที่ อยู่ดีๆ OBS มันก็ไม่ได้อัดให้อะนะ แล้วนี่คืออัดมาแค่1 นาที หมายความว่าไง หมายความว่าไงกวนตีนกูแล้วกวนตีนกูแล้ว ถ้าเกิดว่าใครชอบนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ผมด้วยนะครับผม และที่สำคัญก็คือ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย